มาต่ออีกเกมนะครับ เล่นจนกว่าจะพอใจ โดราโด อีเลียส เนปาล โดราโดแล้วกัน เนปาลลองมา อีเลียสมัน map เก่าก็จริงนะ แต่ว่าคนก็ไม่ค่อยเลือก แต่ว่าผมก็ชอบนะ อีเลียสอะ เนปาลก็มีข้อดีข้อด้อยต่างกันไป แต่โดราโดดีสุดใน3ตัวเลือกนี้ แล้วคนก็เลือกกันเยอะ เล่นอะไร ดูเป๊ปเล่นอะไร มิล่า มีคนแย่งไปละ เวนเจอร์ ซอมบรา โอเค เล่นซอมบ้าแล้วกัน ไป
In my world, there are no secrets. Peace.
The doctor is in, and he's looking good.
Did I scare you?
มันขว้างหนีกลับไป
The world evolves.
แล้วก็กลับมาหายตัวมาอ้อมหลังเงี้ยหรอ ไม่ค่อยเข้าใจคอนเซปต์เขานะ แต่หายตัวแป๊บเดียวเอง
I'm hoping for an easy mission.
ซอมบ้าของจริงเก่งนะหายตัวเมื่อไหร่ ก็ได้
Don't make this harder than it needs to be.
เตะต่อยก็แรง ไม่ใช่ว่าแบบหายตัว 3-4 วิแบบนี้
Five, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming.
Take us over! Block the payload!
¿Qué onda?
เนี่ยแอนนายิงแม่นไหม ทริปดาร์ททีเดียวผมนอนเลยอะ
¿Qué tal?
แม่นไหมล่ะ ค่าเทงได้สำเร็จไปหนึ่งนะครับ
Tengo que irme.
ตัวฮิวก็ต้องไวด้วยนะ ไปข้างๆ
Catch you later.
เหมือนเดิมนะครับ ปล่อยแล้วหนี
¿Extrañaste? ¿Qué tal?
อุ้ย เอช วิ เกือบ รอให้เลือดฟื้นก่อน
And I'm back.
ยืนนิ่งประมาณ4วินะครับ เลือดจะฟื้น อ๋อ ไม่ทันได้ยิง มีคนยิงตุยไปแล้ว ซอมบ้ากระสุนมันยิงไกลมันกระจายนะครับ มันต้องยิงเข้าไปจ่อใกล้ๆประมาณนี้ ใกล้ๆประมาณ5เมตร
There's a test subject.
อุ้ยผมจะตายแล้ว
Tengo que irme.
เฮกยาก่อน
Ay, te asusté. I'm untouchable.
เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง ซอมบ้าก็เน้นป่วนเงี้ยนะครับทำ damage ก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่ตัวทำ damage เนี่ย มันเป็นตัวกลยุทธ์เนาะ แต่เกมนี้เขาแบบ เขาไม่มี บทบาทกลยุทธ์เขามีแต่บทบาท tank damage heal โอ้ยโอเลซ่าตาย ทำไมไม่มีใครฮิวน้อง
¿Me extrañaste?
ตัวเท้งตัวเดียวของเราตุยไปแล้ว เอาไง โอเลซ่ามาไวๆ มันรู้ว่าเทงตายเดี๋ยวมันก็บุกมันละ วิใครโดน MP พร้อมแล้วนะครับ
Personne n'échappe à mon regard.
จนนี้ไม่มียาด้วย ยาใกล้สุดอยู่ในนู้น
Surrender.
เนี่ย ไอ้ซอมบ้ามันต้องยืนลอยข้างอย่างนี้นะครับ
¿Qué onda? Apagando las luces.
อุ้ยโดนยิงเสกหัวทีเดียวเลยอะ เนี่ยซอมบ้าพลังป้องกันมันดอยนะครับ เสกหัวทีเดียวตุยเลยอะ
I'm not done just yet.
ตามเทงไป
Tengo que irme.
เนี่ย ความแม่นยำเป็นศูนย์นะครับ อุ้ยมันไถเร็วจัง ก็เน้นป่วนนะครับ damage ก็น้อยสุดด้วย ลูซิโอได้ฮิโอชิจิวะ อ๋อลูซิโอทีมโน้น ตอนไหนวะ ตอนไหนไม่รู้ อ๋อทีมเราเหรอ แบบทีมเราเนี่ยเลย ทำไมผมจำไม่ได้วะ ทีมโน้นนี่ เอ๊ะยังไงงง โอเคช่างมัน อินดอทก่อนตัวแท้งหนึ่ง ตัวฮิวให้ใครคาวารี่หรือวีเกตแป๊บ ตัวฮิวให้วีเกตนะครับฮิวเยอะกว่า มอลล่าสาย DPS นะครับ DPS ตั้ง 5,000 กว่าให้วีเกต